ในบางจังหวะเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องที่ accident ทำให้เราจะต้อง โคลนนิ่งฮาร์ดดิสก์ใหม่ เนื่องจากว่า ถ้าเรา ลง Windows ใหม่ ติดตั้งโปรแกรมใหม่ มันจะใช้เวลาเยอะ เนื่องจากว่า ถ้าเราหาวิธีในการที่จะโคลนนิ่งได้เนี่ย ก็จะช่วยลดเวลาได้เยอะเลย จากการที่เราต้องติดตั้งโปรแกรมเนี่ยอาจจะใช้เวลา 1 วันถึง 2 วัน เนื่องจากว่า ลง Windows ก็ใช้เวลา ติดตั้งโปรแกรมก็ใช้เวลา ทีนี้ถ้าเราโคลนนิ่งได้ก็จะเป็นสิ่งที่ จะช่วยลดเวลาได้เยอะเลย ในการโคลนนิ่งเนี่ยมันก็จะมีวิธี หลากหลายนะครับ เราก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ในการโคลนนิ่งได้ อย่างเช่นตัวโปรแกรม Mafium Reflex นะหรือว่าโปรแกรมอื่นๆ หรือจะใช้วิธีการใช้ตัวฮาร์ดแวร์ก็คือตัวของ Orico ซึ่งตอนนี้ตัว Orico เนี่ย คือผมมีใช้อยู่ นะใช้เป็น external drive แต่ตัวเนี้ย มันสามารถที่จะโคลนนิ่งฮาร์ดดิสก์ได้ด้วย ของผมมีใช้นานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่เคยใช้ฟังก์ชันในการโคลนนิ่งเลย ก็เดี๋ยวในครั้งเนี้ยก็จะมาลอง ใช้ Orico ในการที่จะโคลนนิ่งให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ ลองดูซิว่ามันมีข้อจำกัดอะไร แล้วก็ มันยากง่ายยังไง ก่อนอื่น เราก็ต้องปรับ สวิตช์จาก PC เนี่ยมาเป็นโคลนก่อนนะครับ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราใช้งานบางทีเราอาจจะใช้กับเครื่อง PC อยู่ เรายังไม่ได้ปรับครับ ต่อมานะครับเราก็จะเอาฮาร์ดดิสก์ต้นฉบับเนี่ยใส่ไปในช่องซอสของตัว Orico ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอา ตัวที่เป็นสำเนาเนี่ย ใส่ ไปในช่อง Target ทีนี้ ก่อนที่จะใส่เนี่ยเราควรจะทำสัญลักษณ์หรือตำหนิเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าฮาร์ดดิสก์ไหนเนี่ยเป็น ตัวต้นฉบับหรือว่าตัวสำเนานะครับ เพราะว่า ในรอบนี้มันเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ สเปคเท่ากันนะครับ ก็คือ 500 จิก ทั้งคู่เลยในเรื่องของความจุ แล้วก็ความเร็วรอบก็เท่ากัน ลักษณะการโคลนก็คือ ตัวต้นฉบับกับตัวสำเนาเนี่ยจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือจะโคลนนิ่งไปทั้ง ตัว Windows แล้วก็ทั้ง ตัวโปรแกรมที่อยู่ใน ฮาร์ดดิสก์นั้นนะครับ ต่อมาก็ ไม่มีอะไรมาก นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็กด Start แล้วก็ สังเกต สัญญาณไฟ จากด้านหน้านะครับของ Orico แล้วก็ตรงด้านบนเนี่ย จะมีสัญลักษณ์อยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือตัวต้นฉบับแล้วก็ตัวสำเนา จะขึ้น สีฟ้าๆก่อนนะครับ เวลาเริ่มทำงาน พอทำงานปุ๊บเนี่ยเราสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะขึ้น เป็น สีชมพู นะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยครับเขาก็จะมี สัญลักษณ์บอกในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการ ทำการโคลนเนี่ย นะครับจาก 0 ไปถึง 100% ในส่วนเวลาของการโคลนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า ในฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นเนี่ย มีข้อมูลมากหรือน้อย หรือว่ามีโปรแกรมที่ติดตั้งไว้เนี่ย มากน้อยขนาดไหน นะครับก็ ในครั้งเนี้ยผมใช้เวลาไปประมาณ 5 นาที สังเกตที่ไฟบอกสถานะนะครับ พอมันหยุดนิ่งไม่กระพริบก็แสดงว่าการโคลนนิ่ง เสร็จสิ้น หลังจากที่โคลนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ปล่อยให้มันเย็นสักแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ค่อยถอดฮาร์ดดิสก์ออกจากตัว Orico นะครับ แล้วก็ เอาฮาร์ดดิสก์ตัวที่เป็นสำเนาเนี่ย ผมจะลองไปเปิดดู กับ PC นะครับว่ามันจะ รันในส่วนของ Windows แล้วก็ตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ หลังจากที่เราทำการ โคลนนิ่ง จากตัวต้นฉบับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ ลอง เปิด Windows ขึ้นมาดู แล้วก็ลองเปิดโปรแกรมต่างๆ ที่ใช้งาน ผลปรากฏว่าส่วนใหญ่ใช้งานได้ปกติ แต่ ว่ามีบางส่วนที่ เปิดมาแล้วใช้งานไม่ได้ หรือบางส่วนก็เปิดไม่ได้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ Keygen ในการติดตั้ง โดย Keygen เนี่ยเขาจะไม่ยอมให้หมายเลขเนี่ยซ้ำกันซ้ำซ้อนกันหลายๆเครื่อง โดย 1 เครื่องก็ต้องมี 1 หมายเลข ประมาณนั้น ภาพรวมแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะใช้ซอฟต์แวร์ เหมือนกันหลายๆเครื่องเนี่ย การโคลนนิ่งก็จำเป็น เพราะว่าจะช่วยลดเวลาการทำงานเราได้เยอะเลย แชร์ไว้นะครับสำหรับ เป็นทางเลือกหนึ่งในการโคลนนิ่ง ด้วย ฮาร์ดแวร์